8 เคล็ดลับกินไข่อย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ ไข่ไข่ไข่ อาหารที่คนทำรับประทานกันเยอะมาก แล้วกินอย่างไรล่ะให้ดีต่อสุขภาพ หลังจากดูคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบ แต่ก่อนที่จะมาฟังคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะส่งให้ทุกวัน เรามาฟังกันเลย ไข่เป็นอาหารที่อุดมด้วยคุณค่าทางโปรตีนสูง โดยไข่1ฟอง ประกอบไปด้วยโปรตีนที่มีคุณค่าสูงถึง 7 กรัม ซึ่งคิดเป็น10%ของปริมาณโปรตีนที่แนะนำต่อวัน ไขมัน 5 กรัม และไขมันอิ่มโต 1.5 กรัม ในขณะที่พลังงานแคลอรี่ประมาณ 75 แคลอรี่ หรือราวๆ4%ของปริมาณที่ควรได้รับในแต่ละวัน และยังมีสารอาหารมากคุณค่าอีกหลายชนิด เช่น ธาตุเหล็ก วิตามิน B โอเมก้า 3 แร่ธาตุต่างๆ หรือกระทั่งกรดโฟเลต ซึ่งเป็นสารสำคัญที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรได้รับ นอกจากนี้ ไข่ยังมีประโยชน์เทียบกับนมเลยนะ พี่ปลาจะบอกให้ โดยกล่าวกันว่าไข่ยังมีคุณค่าทางอาหารสำคัญสำหรับป้องกันโรคต่างๆ เช่น สารลูทีน ซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารที่คาดว่าจะช่วยลดโรคเสี่ยงต่อจอประสาทตาเสื่อม โรคที่สามารถนำไปสู่ภาวะตาบอดได้ในผู้สูงอายุ รวมถึงสารโคลีน ที่อาจมีประโยชน์ในการเพิ่มพัฒนาการสมองและความทรงจำด้วย ข้อดีประการหนึ่งของการรับประทานไข่คือความอิ่มท้อง ไข่1ฟอง ขนมปังธัญพืช1แผ่น และส้มผลเล็กๆสัก1ผล โอ้โห เป็นอาหารเช้าแคลอรี่ต่ำที่ทำให้เรารู้สึกอิ่ม ถึงมื้อกลางวัน พี่ปลาถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ซึ่งควรรับประทานอาหารอุดมด้วยคุณค่าทางสารอาหาร และทำให้อิ่มท้องได้จนถึงมื้อถัดไป ไม่ต้องรับประทานจุกจิกระหว่างมื้อ คราวนี้คำถามที่หลายคนชอบถามคือ กินไข่ทุกวันมันอันตรายไหมพี่ปะ มีคำตอบมาฟังกันเลย แม้ไข่จะประกอบด้วยสารอาหารทรงคุณค่าเพียงใด แต่ข้อหนึ่งที่ทำให้หลายคนไม่อาจรับประทานไข่ได้อย่างสบายใจ ก็เพราะไข่มีปริมาณคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูง โดยไข่ฟองใหญ่ อาจประกอบด้วยคอเลสเตอรอลสูงถึง 213 มิลลิกรัม หรือเทียบเท่า 2 ใน 3 ของขีดจำกัด ปริมาณคอเลสเตอรอลที่แนะนำให้รับประทานในแต่ละวัน ด้วยความกลัวที่ว่าคอเลสเตอรอลที่สูงจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย หลายคนเลือกรับประทานเฉพาะไข่ขาวที่ไม่มีคอเลสเตอรอล เพราะว่าไข่แดงนั้นคือส่วนที่อุดมด้วยคุณค่าทางอาหารสูง การไม่รับประทานไข่แดงจึงเท่ากับพลาดสารอาหารดีๆ อันมีประโยชน์ไป รวมถึงช่วงหลังที่มีการแนะนำว่ากินไข่ทุกวัน มีประโยชน์มากกว่าโทษ ทำให้เริ่มเกิดความสับสนว่าควรรับประทานมากน้อยแค่ไหนจึงจะปลอดภัย และไข่มีประโยชน์หรือโทษต่อร่างกายกันแน่ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนมีการศึกษาที่พบว่า ชายที่บริโภคไข่ไก่มากกว่าสัปดาห์ละ6 ฟอง มีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าผู้ที่รับประทานไข่น้อยกว่า โดยงานวิจัยดังกล่าวก็มีการศึกษาในผู้ชายจำนวน 21,300 คน ที่มีอายุเฉลี่ย 54 ปี เป็นเวลานาน 20 ปี ซึ่งในทุกๆปีจะให้ผู้เข้าร่วมทดลอง จะบันทึกการบริโภคไข่ การทำกิจกรรมออกกำลังกายต่างๆ พฤติกรรมการสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ การบริโภคผักผลไม้และธัญพืชในตอนเช้า รวมถึงการป่วยเป็นโรคเบาหวาน ภาวะความดันโลหิต และการใช้ยาแอสไพรินในแต่ละราย ทั้งนี้จะไม่มีการให้ผู้เข้าร่วมเปลี่ยนแปลงการรับประทานแต่อย่างใด ซึ่งผู้เข้าร่วมทดลองส่วนใหญ่รายงานว่า ได้รับประทานไข่สัปดาห์ละ1ฟอง ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่มีน้ำหนักมากเกิน หรือผู้ที่ออกกำลังกายน้อยสูบบุหรี่ มีคอเลสเตอรอลสูง และมีประวัติป่วยเป็นโรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูงมาก่อน มีแนวโน้มการรับประทานไข่ปริมาณที่มากกว่า พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าการรับประทานไข่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย คือเราต้องรู้ว่าเราจะกินไข่อย่างไร เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์และก็ไข่นั้นดีต่อสุขภาพ ถึงตอนนี้เรามาดูเลย 8 เคล็ดลับการรับประทานไข่ที่จะดีต่อแต่ละโรคเราจะทำอย่างไร ประโยชน์ของไข่ต่อสุขภาพ นอกจากอันตรายจากการรับประทานไข่ที่กลายเป็นเพียงความเข้าใจผิดในอดีตไปแล้ว ยังมีการกล่าวถึงคุณประโยชน์ทางสุขภาพของไข่ต่อการรักษาหรือป้องกันโรคต่างๆ ในปัจจุบันข้อมูลการศึกษายังมีอยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่คลุมเครือและยังระบุไม่ชัดเจน เรามาดูกันเลย ข้อที่ 1 โรคหลอดเลือดสมองที่มาของคุณประโยชน์ของไข่ในข้อนี้ อาจจะมาจากมีการผลการวิจัยว่าระหว่างการรับประทานไข่กับความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ โดยพบว่าเมื่อเทียบกับกลุ่มที่รับประทานไข่น้อยกว่า 2 ฟองต่อสัปดาห์ กลุ่มที่รับประทานไข่ประมาณวันละ 1 ฟอง มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองลดลงไป 12% ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยและไม่ได้มีนัยสำคัญทางสถิติ อาจเป็นเพียงค่าความคลาดเคลื่อนของการทดลองเท่านั้น นอกจากนี้การศึกษาดังกล่าวก็ไม่อาจยืนยันหรืออธิบายได้ว่าความเสี่ยงต่อโรคที่ลดลงนั้นเกิดจากความสัมพันธ์กับไข่ แต่ก็ยังต้องเป็นการศึกษาที่เราศึกษาต่อเนื่องกันไป ข้อที่ 2 เสริมสร้างพัฒนาการสมองเนื่องจากในไข่มีสารโคลีน ที่เมื่อไปรวมกับกรดไขมันฟอสฟอริกจะเกิดเป็นสารเลซิทิน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของสมอง จึงเชื่อกันว่าไข่อาจช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองได้โดยเฉพาะในเด็กเล็ก นอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่แนะนำให้คุณแม่ตั้งครรภ์รับประทานอาหารที่อุดมด้วยสารโคลีนเพื่อเพิ่มการพัฒนาด้านความทรงจำและการเจริญเติบโตของสมองทารก ซึ่งอาหารอุดมด้วยสารชนิดนี้สูง ที่คุณแม่สามารถเลือกรับประทานได้ก็มีตับวัว แล้วก็มีตับไก่ และก็ไข่ไก่ ต่อมา 3 เกี่ยวกับโรคต้อกระจกภาวะแทรกซ้อนของโรคต้อกระจกอาจนำไปสู่ภาวะอาการตาบอดได้ในผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบมากที่สุดของภาวะตาบอด แต่การรับประทานไข่จะช่วยป้องกันการเกิดโรคร้ายแรงนี้ได้หรือไม่ เป็นการเชื่อมโยงคุณสมบัติของสารอาหารชนิดหนึ่งที่พบในไข่คือลูทีน ซึ่งคาดว่าอาจจะมีประโยชน์ต่อจอประสาทตา และก็ยับยั้งการเกิดโรคต้อกระจก ซึ่งมีการศึกษาวิจัยบางส่วนพบว่าลูทีนมีส่วนช่วยลดโอกาสเสี่ยงเป็นต้อกระจกและโรคเกี่ยวกับตาชนิดอื่นๆได้ ข้อที่ 4 จอประสาทตาเสื่อม อีกหนึ่งโรคร้ายแรงเกี่ยวกับดวงตาทำให้ผู้ป่วยตาบอดได้เช่นเดียวกับโรคต้อกระจก คุณสมบัติของไข่ที่อุดมไปด้วยสารแคโรทีนอยด์คาดว่าจะมีประโยชน์ต่อการช่วยป้องกันเนื้อเยื่อจอประสาทตา และที่สำคัญ สารนี้พบได้สูงในไข่แดง จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ 5. ประโยชน์เรื่องการลดน้ำหนัก การรับประทานไข่เป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารอาจช่วยให้อิ่มยาวนานขึ้นและรับประทานได้น้อยลง เนื่องจากไข่ประกอบด้วยไขมันและโปรตีนที่สามารถเพิ่มความรู้สึกอิ่มได้ และพบว่าในช่วงระหว่างมื้อกลางวัน กลุ่มที่รับประทานมื้อเช้าเป็นไข่รู้สึกอิ่มมากกว่า และรับประทานอาหารมื้อกลางวันน้อยกว่าอีกกลุ่มอย่างมีนัยสำคัญที่ดี 6. เพิ่มความแข็งแรงและขนาดของกล้ามเนื้อ ไข่เป็นหนึ่งในเมนูที่มีโปรตีนสูง แต่เรียกว่าราคาประหยัด ผู้ที่ต้องการมีกล้ามเนื้อทั้งหลายต่างเลือกรับประทานเพราะเชื่อว่าช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีสำหรับการศึกษาถึงประสิทธิภาพของไข่ในด้านนี้ก็มีการทดลอง ผลลัพธ์พบว่าการออกกำลังกายควบคู่กับการรับประทานโปรตีนจากไข่ขาวหรือคาร์โบไฮเดรตน่าจะมีส่วนช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อที่ปราศจากไขมัน และเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนได้ 7. เบาหวาน มีการศึกษาในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ด้วยการสับเปลี่ยนการรับประทานอาหารเป็น 2 ช่วง โดยระยะ 12 สัปดาห์แรก การรับประทานอาหารที่ประกอบด้วยไข่วันละ 2 ฟอง ส่วนอีก 12 สัปดาห์ไม่รับประทานไข่ เมื่อเทียบกันใน 2 ระยะพบว่าการรับประทานไข่ทุกวันในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ไม่ได้ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วย ดังนั้นจึงบอกเลยว่าการรับประทานไข่เราต้องดู จึงยังสรุปไม่ได้แน่นอน แต่ไข่ก็ยังมีประโยชน์อยู่ 8. บำรุงผม ผลิตภัณฑ์บำรุงผมหลายชนิด มีโปรตีนไข่แดงเป็นส่วนผสม โดยเชื่อว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสารอาหารที่ช่วยบำรุงสุขภาพผม นอกจากนี้ยังมีหลากหลายสูตรหมักผมด้วยไข่ที่บอกต่อกันอย่างแพร่หลาย ถึงสรรพคุณช่วยแก้ปัญหาผมสารพัดทั้งผมแห้งเสียผมมันผมแตกปลายไม่มีน้ำหนัก และอื่นๆอีกมาก และแม้เคล็ดลับเหล่านี้ไม่ได้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใด แต่ก็นำไปใช้ทดลองกันว่ามีประโยชน์ คราวนี้เรามาดูเลยว่าเคล็ดลับรับประทานไข่อย่างไรให้ปลอดภัยและสุขภาพดี เนื่องจากไข่เป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง ผู้ที่มีปัญหาระดับคอเลสเตอรอลสูง ที่ควรควบคุมอาหารจึงควรจำกัดการรับประทานและทำตามคำแนะนำของแพทย์ นอกจากนี้ผู้ที่ยังไม่เคยตรวจไขมันในเลือด ก็ควรมีการตรวจวัดระดับคอเลสเตอรอลและไขมันอิ่มตัว เพื่อที่จะระมัดระวังและควบคุมพฤติกรรมการรับประทานอาหารได้อย่างเหมาะสม พี่ปลาถึงได้บอกเลยนะคะ การที่เราเข้าใจในอาหารที่เรารับประทาน จะทำให้เราสามารถเลือกรับประทานอาหารได้อย่างถูกต้อง